ในบางช่วงที่ชีวิตตกอยู่ในคราวลำบาก ต้องตั้งสติดีๆนะโยม ความเชี่ยวกราดของปัญหาที่มาทุกทิศทุกทาง มองทั้งซ้ายทั้งขวาก็ไม่เห็นใคร มีแต่ความมืด มีแต่ความน่ากลัว ต้องตั้งสติดีๆ อย่าเสริม อย่าเติมความน่ากลัวให้เข้าไปในสมอง ว่าทุกอย่างมันจะยิ่งน่ากลัวไปกว่านั้นอีก ความน่ากลัวก็มีอยู่จริง แต่ถ้าเติมความน่ากลัวเข้าไปในสมองอย่างผู้ที่มีสติเหลือน้อย การใช้ชีวิตในคราวยากลำบากจะยิ่งยากลำบากไปกันใหญ่ เห็นเหตุการณ์น้ำท่วม ที่แม่สายครั้งนี้แล้ว มีหลายๆภาพหลายๆเหตุการณ์ หลายๆคลิป ที่หลายคนบอกว่ารู้สึกบีบหัวใจ ก็คล้ายๆกับชีวิตจริงของเราแบบนั้นแหละโยม ในบางคราวบางช่วงบางเวลา ที่ชีวิตมองหาใครไม่เจอจริงๆท่ามกลางความมืดของปัญหาชีวิต แต่เมื่อถึงคราว ที่มีคนยื่นมือเข้ามาช่วย นับว่ามีบุญสัมพันธ์กันเป็นความโชคดี หลายคนที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ อาจจะไม่มีบุญสัมพันธ์กัน หรือบางคนก็ยอมปล่อยมือ จากสิ่งที่ตัวเองกำลังเจอปัญหาอยู่ เป็นการยอมแพ้ ที่มาถึงคราวที่คนจะเข้าไปช่วย ก็ไม่สามารถที่จะเจอใครที่จะช่วยได้อีก วันนี้ขอให้เราทุกคนตั้งสติไว้ ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ น้ำท่วมครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย จะยังมีอีกหลายครั้งเหลือเกิน และภัยพิบัติอีกหลายๆภัยพิบัติ ทั้งในชีวิตจริง และภัยพิบัติจากธรรมชาติ ก็ยังจะเกิดขึ้นอีกหลายครั้งหลายครา ขอให้เราตั้งสติไว้ให้มั่นท่ามกลางปัญหา รอจนกว่าจะมีใครยื่นมือเข้ามาช่วย หรือถ้าไม่มีใครเข้ามาช่วย สุดท้าย เราก็อาจจะรอดได้ด้วยฝีมือเราเอง หรือถ้าจะไม่รอด เราก็ได้พยายามเต็มที่ของเราแล้ว ขออนุโมทนากับทุกๆหัวใจที่ช่วยเหลือกัน